ไหนจอยแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับเราอยู่ในไหนโชว์ข้างๆ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ไปฮะ อ๋อโอเค บุ๋ม ผมปั่นก่อน ผมไม่ปั่นเลยอ่ะ บุ๋มไม่ดีเลย
บุ๋มเพิ่งหายเหนื่อยบุ๋มเหนื่อยมีแต่คนบอกเห็นไหม
บุบุ๋มปั่น
มีแต่คนบอก พี่อยากปั่นพี่ปั่นสิ
บุ๋มปั่นหน่อย
พี่ก็ปั่นสิ บุ๋มไม่ดีเลยบุ๋มไม่ไหวอ่ะ
ไม่ดีเลย บุ๋มไม่ปั่นเลยอ่ะ ไม่ดีเลย
ช่วยพีทหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชนคันหน้าละ
อันนี้คือเบรกปะ
ใช่เบรกเอ้ยจะเบรกที่ตอนมันเริ่มต้นมาอ๋อ
ก็ข้างหน้าเขาเบรกอ่ะ ข้างหลังไม่ เราเป็นคันสุดท้ายปะ
ไม่ไม่เรามีข้างหลังเราอีกสองคันแต่ว่า มันน่ารักนะเดี๋ยวให้ดู อุ้ย
สงสารขาเล็กๆของพี่พีท
น่ารักมาก ดูให้ทุกคนดูข้างหน้าดิน่ารักดี
ขอบคุณค่ะ
ผู้ไม่ปั่นเลย สักนิด ไม่ขยับขาเลยคืออะไร ไม่
บุ๋มเหนื่อยบุ๋มหิว
ไม่ดีเลย
คำพูดเดิม
น่ารักออก
กบสงสารพี่พีทด้วย
ใช่ข้างหน้าเป็นแบบ มันก็เป็นวิวทะเลน่ารัก
ไหนวิวทะเล
ทางขวาไอ้ทางซ้ายไงคะ
นี่มันถังน้ำชัดๆเบรก
<laughs>
นี่ไงหนูช่วยแล้วหนูช่วยเบรกนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอากัน ถีบไม่ถนัด
ร้อนมากค่ะ <coughs> ไปเที่ยวทั้งทีจังจอยนี่แหละการจอยคือการไม่ปั่น จอยสุด
บุ๋มกินแรงพีชสุดๆ
พีทมันเป็นระยะห่างข้างหน้าไง
ไหนบุ๋มลองออกแรงปั่นหน่อย พี่พี่ลองไว้ปั่น
วิมันหนักแล้วเนี่ย
ใช่เหรอสิ
พี่พีท ใช่ย่อยอ่ะ
ฮะ
หนักอยู่นะ
ใช่มันหนักแต่วิวมันสวยนะ เราปั่นไปสถานีหน้าเลยนะ เราปั่นกลับกรุงเทพแล้วเนี่ย
จริง หนูเพิ่งหายป่วยอ่ะเนี่ยเอาจริง พีทใช้พีทพามาปั่นจักรยานร้อนๆเลยอ่ะใช่ไหม
ไม่มันมีหลังคามันสนุกหรอ
พี่พีทเราก็เว้นก่อนสิแล้วเราค่อยปั่นไปไง ข้างหลังเขาถึงใกล้เราปะ อุ้ยเขาใกล้เราเลยอ่ะใกล้อุ้ย หนูช่วยออกตัวแล้วนะ
มันน่ารักมากนะแถวนี้จริงๆสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคน
ไหนวิววิวธรรมชาติไหนวิววิวทะเลไหนวิวทะเล
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ให้ทุกคนดูข้างหน้าว่า
มันสั่นไปสั่นมาใจเย็นดิ
ว่ามันเป็นแบบ
น่วิวทะเล นี่ให้คนดูวิวทะเลเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะออกวิวทะเลนะรอแป๊บหนึ่ง
ไม่ตอนนี้วิวทะเลพี่พีทเนี่ยวิวทะเล
<laughs> เดี๋ยวหนูถือกัน
ช่วยสามที
เขาปั่นให้หนูไม่ต้องปั่น
หนูอ่ะเอาจริงป่ะ การเที่ยวของหนูอ่ะคือต้องแบบ บ่ายโมงไปแล้วอะพลังถึงจะมาอันเนี้ยหลับมาในแท็กซี่นึกว่าจะขีดเราอะแล้วนั่งกลางนึกว่าจะทะลุออกไปนอกกระจกอะ แท็กซี่ขับรถน่ากลัวมาก
ที่นี่เนาะ
เขาก็ยังวาดรูปถังน้ำเนาะ
เออเขามีเพน
คือถ้าไม่วาดรูปถังน้ำเราก็จะเจออย่างเงี้ย ราวตากผ้านี่คือวิวทะเลของพี่พีทนะคะ
เดี๋ยวซีต้องหลุดตรงนี้ไปก่อนค่ะ
เราอย่าเพิ่งใกล้สิเดี๋ยวค่อยปั่นแป๊บนึง
บุ๋มมีหน้าที่เบรกอะ
อ๋อนี่ไงหน้าที่หนู
<laughs> มันมีคันเบรกอยู่ตรงนี้
แล้วถ้าสมมติว่าเดี๋ยวถ้าเกิดออกไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวหนูค่อยลองปั่นคนเดียวสิพี่พีทปั่นไปก่อน ไม่ไหว หนูไม่ไหว เบรก มันจะชนข้างหน้าอยู่แล้วเขาให้เว้นระยะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
อ่ะหน้าที่หนูออนละกันพี่พีทปั่น
<laughs> ตอนเริ่มต้นมันหนักเนาะแต่มันสนุกกว่าที่คิดนะเนี่ย
พี่พีทออกกำลังกายพี่พีทต้องทำได้อยู่แล้วนึกออกไหม หนูไม่ได้เอาครีมทาหน้ามาหนูฝาก วันนี้แม่พี่พีจะมาใช่ไหมตอนนี้เรามากันสามคนน้องมีน้องน้องอยู่ข้างหน้าแล้วก็ฝาก ฝากคนที่ประเทศไทยเอาครีมมาให้หนูวันนี้หน้าหนูไม่ได้ทาครีมอ่ะ
เขาต้องหาคนบินเอาครีมมาให้หนูอย่างเดียวเลยนะ
ทาแต่กันแดด อย่าเวอร์พี่พีเรามีคนมาอยู่แล้วโอเคป่ะ
<laughs> จะฟ้องทุกคนว่าเมื่อวานน่ะ เราไปกินเป็นไปกินเป็นหม่าล่าใช่ป่ะเป็นชาบู
กบโลกเอียงเหรอ
ที่ที่
เห็นไหม
ที่ทีนี้เมื่อวานมันมีไส้กรอกแบบไส้กรอกนมของเด็กกินสีชมพูชมพูอะ แล้วเขาก็บอกว่าหนูหนูต้มให้เขาหน่อย ตักให้เขาหน่อยก็มันเป็น
หนูสั่งมาให้ห้าอันไง
มันเป็นบุฟเฟ่ไปตักหนูตักมาให้ห้าอันแล้วหนูเอาลงไปต้มเลย แล้วไส้กรอกอ่ะ มันมีพลาสติก มันมีพลาสติกหนูไม่แกะพลาสติกเลยจน
แต่มันก็ละ มันก็ละลายออก
จนพลาสติกมันปริ้น
มันก็ละลายออกไง
เพราะมันสุกไง <laughs> มัน
มันละลายออกไปจากมันละลายออกไปจากไส้กรอก
มันแย่มากแล้วเขา แล้วเขาเกือบกินเข้าปากแล้วเขาก็ถามหนูว่าเอ้าหนูไม่แกะพลาสติกไส้กรอกก่อนใส่ลงไปในหม้อเหรอ
ก็หนูไม่รู้ว่ามันมีพลาสติกอ่ะ
หนูบอกว่าทำไมไส้กรอกต้องมีพลาสติก
ก็หนูไม่รู้
หนูลอบปองร้ายเขา
เออเนี่ยวิวที่หนูเห็น
หนูลอบทำร้ายเขาจะชัด
วิวธรรมชาติ บื้อ
<laughs> เอาปลาไม่ได้ถ่ายเรา เนี่ยทะเล
ทะเล
ทะเลแล้ว
ปั่นมาครึ่งทางแล้วเพิ่งเห็นทะเล ที่นี่คือที่ไหน
ไต้หวัน
คือตรงไหน
ตรง ด้านบนด้านบนสุดเลยมันที่มันจะมี รถรางอะครับเราก็จะมีเหมือนโขดหินที่ดังๆอะสถานีชื่อบาเดาซี่
ใคร
มาจากไทเป ตรง main station ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มีคนบอกว่าเอ็นดูวิวดูวิวหนูดิ เนี่ยคอมแอร์นี่พี่พีทเดี๋ยวหนูจะ หนูมาตัดหนูมาตัดกดตุ๊กตาที่ไต้หวันใช่ปะสุดยอด สุดยอด
เมื่อวานนั่งขี้ตุ๊กตาอยู่นั่นแหละไม่ได้กลับโรงแรม
ที่กดตุ๊กตาที่ไต้หวันคือสุดยอด สุดยอดในความโกง
<laughs>
ใช่ไหม สุดยอดจริงๆเดี๋ยวจะทำคลิป TikTok ไหนหนูลองปั่นดิตอนออกตัว หนูลองก่อน อุ้ยปั่นไม่ไปเอ๊ะอย่าเพิ่งสิหนูจะลอง
อ่าเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยมันไม่ไปเป็นทางกันเป็นเต่าเลย พี่พีก็ไม่ไม่ให้หนูลองปั่นนะพี่พีปล่อยหยุดก่อนดิ
อยู่ข้างหลังก็ตามเรามา
ก็รอก่อนไงเขาก็ต้องรอเราก็รอข้างหน้าเหมือนกันน่ะ
หนูบ่นอะไรไม่รู้แล้วนี่ก็ไลฟ์ไปด้วยตลอด
อุ้ยไม่ได้มันเห็น
ตลกอ่ะ ออกแรงแล้วเหรอ ตอนนี้หนูช่วยเขาแล้วนะ
มันเห็นวิวมันค่อยมีกำลังใจเมื่อกี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เนอะหรอปะ
โอเควิวมาแล้ววิวมาแล้วเดี๋ยวเอาวิวให้ดู
อุ้ยปวดขา ไม่แล้วเมื่อคืนแต่เมื่อคืนแล้วหนูปวดขามาก ยังไม่ได้กินชานมไข่มุกเลยค่ะ เออวิวอย่างนี้ค่อยดูดีหน่อย เมื่อกี้คือแบบ
ก็คือเราปั่นไปแล้วมันก็จะเห็นวิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สวยอยู่นะ
กลับมาแบบเดิม มันปวดขา ปกติหนูนั่งไลฟ์อย่างเดียวพี่พีนึกออกไหม น่ารักมากเป็นความรักที่สบายๆไม่อบอุ่นที่สุดเลียว <laughs> พี่ไม่เปิดโอกาสให้บุ๋มปั่นไง มันก็เป็นสภาพอย่างนี้แหละ มันจะไปสิ้นสุดที่ไหนอ่ะ
อีกสถานีหนึ่ง ไม่ไกลโลกว่าๆเอง
ข้างหน้ายังอยู่แค่ตรงโน้นอยู่เลย นู่นอ่ะ
เขาดูวิวไหมคะ ให้ทุกคนดูวิวทะเลเร็ว แล้วให้ทุกคนดูเท้าหนูด้วยว่าหนูไม่ขยับขาเลย
ก็พี่พีทปั่นคนเดียวพี่พีทปหยุดสิ
อ่ะ
อ่ะพี่พีทหยุด ทำไมไม่ไปเลยอ่ะ หนูปั่นแล้วมันไม่เห็นไป นี่จริงๆอ่ะทำท่าปั่นอ่ะ
เอ้ยหมุนตัวตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
ทำท่าปั่นไปเฉยๆก็ได้นะเหมือนช่วยอ่ะแต่ความจริงก็คือรอให้มันแบบเข้ารอบมันอ่ะ
มันมี ตัวอะไรไม่รู้น่ารักดีอยู่ ตรงจุดพัก
พี่พีทฟิตมาเขาปะเขาออกกำลังกายเธอเขาวิ่งเขาวิ่งกับทุกวัน ตัดมาที่หนูหนูออกกำลังกายไหม
<laughs> ดูออกกำลังกายตอนนี้แหละ
นี่ตัวนี้น่ารักเนาะ ของเราตัวสีอะไรอ่ะ
รถเหรอ
อืม
สีชมพูปะ
สีอะไรอ่ะ ของเราสีอะไร
นี่สีชมพู
อุ้ย เราอยู่ในตัวปลาปักเป้าเห็นไหม โอ้ย บ่ไหว ขอบคุณที่ให้ให้เราได้ไปเที่ยวด้วยกบอสู้ๆไอ้พี่พีสู้ๆ
<laughs> แต่งหน้าข้างหน้าสวย แล้วมันมัน
สีชมพู มันเห็นนี่เนี่ย
บุ๋มถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปไหม หนึ่งสอง เซลฟี่นะครับ เอาครับ
มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพี่พีท
เออไม่เห็นเลยเลย
โอ๊ย มันบอกว่าให้สแกนทำไมอ่ะ
ได้ยินเสียงไง
เสียงอะไรอ่ะ
มี audio guide ไงก็แบบอธิบายว่าแถวนี้คืออะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ ร้อนไหมอากาศร้อนน้อยกว่าไทยพี่พีทเบรก จะชนปลาแล้ว
หน้าที่เบรกเป็นหน้าที่หนู
หนูร้อนอ่ะ
<laughs> อะไรนะ
หนูร้อน
ร้อนแล้ว ปั่นมาเท่าไหร่ละ
ตอนนี้น่าจะสามโลแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ พี่พีปั่นคนเดียวเหรอบ้าพี่พีหนูช่วยปั่นอยู่ไหม
อุ้ย ไม่ช่วยเลย
แล้วถ้าเกิด
ดูตัวนี้น่ารัก
หนูคำถามถ้าสมมติว่าโซ่จักรยานหลุดทำไงอะ
โซ่จักรยานหลุดหนูก็ต้องลงไปเข็นเดี๋ยวเขาบังคับทางให้
มันต้องเป็นพี่พีลงไปเข็นปะ ปิดอะไรขนาดนั้นนะ เมื่อคืนกินเยอะดิ ร้านร้านร้านหม่าล่าชื่อร้านอะไรนะ
ร้านหม่าล่าเหรอครับ
ใช่
หม่าล่าฮอตพอตเลย
หม่าล่าฮอตพอต หนักไหม เอฟ ซี
ไม่แล้ว ยังเล่าเรื่องที่หนู
เต็มรถเลย
ยังเล่าเรื่องที่หนูลอบทำร้ายเขาไม่จบเลยหนูเอาไส้กรอกมีเปลือกแล้วจะให้เขากิน
บู ก็กินได้อยู่
แล้วอะไรที่แบบหนูไม่กินในหม้อหนูตักให้เขาหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หนูค่ะ
แล้วอะไรที่หนูอยากกินนะพอเขาตักใส่จานเขาหนูบอกว่าเอ้ยไม่แบ่งหนูเลยแล้วหนูก็ไปขโมยเลือดมันมีเลือดที่ต้มอยู่
ก็มันมีของหนูอ่ะมันก็ต้องแบ่งกันปะ
<laughs>
เราหอบเหมือนกันนะได้ยินเสียงอยู่นะ
จะเห็นหนูห่อก็ห่อเป็นเพื่อน
มันใกล้กันเกินอ่ะ นี่มันไม่ได้เว้นถึงห้าเมตรเลยนะ
เขาให้เว้นหนึ่งจุดห้า
ห้า
อ๋อเออห้าเมตร
นี่มันเท่าไหร่เองอย่าเพิ่งรีบปั่นสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เห็นไหมเขาข้างหลังเขาก็เว้นตั้งห้าเมตรอย่างเงี้ยรอก่อนสิ พี่พีก็อย่าบอกว่าอย่าเพิ่งปั่น
เฮ้ยเราเข้าอุโมงค์แล้วทุกคนเราจะเข้าอุโมงค์แล้ว
หนูจะขอเริ่มอย่าเพิ่งปั่นนะหนูจะลองปั่น ปั่นตัวโยก ดุจัดโอ้โห พูดปกติ อย่างงี้คือพูดปกติไหม
ไม่หนูดุเขาเสียใจมากเลย
เอาไงจะดุดุดุจริงหรือดุปลอม ยังไง
เด็กน้อยเดี๋ยวเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์แล้ว
เราไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายเข้าอุโมงค์ก่อน เรากำลังจะได้เข้าอุโมงค์แล้ว หนูพยายามหน่อยเร็ว เร็วอุโมงค์มาแล้ว
หนูช่วยอยู่นี่ไง อุ้ยอุโมงค์มีสีด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้ว เอออุโมงค์มีสีด้วย ไปเราไปดูอุโมงค์กัน
มีเสียงด้วย
บุ๋มลงได้แล้ว หนูลงเลยลงตรงนี้แหละ
ลงไปไหนอะ ไม่
<laughs>
อย่ารีบปั่นสิ
สวยอยู่นะ
สิงคโปร์ไปสิ้นไปสิ้นเดือนใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ไหนคะอันนี้ไต้หวันค่ะ
ไว้บายหน่อยเร็ว <laughs>
เอาอุโมงค์น่ารัก เขาทำเสียงเหมือนบางวานเหรอ
ใช่ เหมือนเข้า time machine เลยอ่ะ
แก้มบุ๋มพูดปกติค่ะเพราะเป็นคนพูดเสียงดังฟังชัด กันแฟนบ่นว่าเราดูตลอดทั้งที่ไม่จริงๆเสียงหนูปกติ
ดูเหมือนหนูหมดแรงนะ
ถ้าหนูดูนะป่านนี้พี่พีทหน้าเป็นตูดแล้ว <laughs> พี่พีทเขาไม่ยอมหนูขนาดนั้นนะทุกคนเข้าใจไหม
เขายอมหนูทุกอย่างเลย
เออ ถ้าหนูดูนะป่านนี้พี่พีทก็คือหน้าเป็นตูดแล้ว
หน้าเป็นตูดยังไลฟ์อยู่
เฮ้ยอย่ารีบดิพี่พีทเราจะได้อยู่ดูนานๆพี่พีท
<laughs> โอเค
เราจะได้ดูไฟนานๆมาทำไมอ่ะ บ่นจัง ถ้าไม่บ่นอย่างนี้พี่พีทก็ไม่รักหนูหรอก
ออกแล้วจบแล้ว
ใช่ไหมพี่พีท
ใช่ค่ะ
พี่พีทชอบหนูให้หนูแบบเป็นยังไงชอบให้หนูพ่นไฟใช่ไหม
ใช่ตลก
เห็นไหมยังไงนะหนูพ่นไฟแล้วเป็นไงนะ
ตลกดี
เห็นไหม
จบแล้ว
คนรักฉันเพราะว่าฉันพ่นไฟนี่แหละ
หนูมีไฟเป็นรูปบ้าน
อุโมงค์น่ารักนะ พี่พีทรีบปั่นมากเลย
ออกแล้ว
มาดิมามา มา
ทำอะไรอ่ะ
ก็รีบปั่นไม่เหรอ
เดี๋ยวโซ่หลุด
ก็พี่พีทรีบทำไมอ่ะ ก็พี่พีทรีบอ่ะ
เดี๋ยวโซ่หลุด
ก็เห็นรีบปั่นอ่ะ ปั่นแล้วเราก็ทิ้งไงเราไม่ต้องปั่นต่อ
เดี๋ยวชนเขา
ปั่นหัวโยกเลยอ่ะ เสียงรถเราปะ แกกแกกแกกรถเราดังแกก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 เลยอ่ะ
เสียงรถเรา สรุปว่าหนูทำรถเขาพังนะ
เขามีกล้องปะ โอ้ย นั่งอะไรคะ มันเป็นแบบเนี้ย ปามีเพื่อนใหม่เรา พี่พีข้างหลังเขาห่างไกลเรามากเลย
ใช่เหรอ
เอ้ย
จริงด้วย
เราเบรกรอเขาเลย เขาคงมองว่าอยู่ดีมันรีบไปไหน
เอามันกลับมาหนาอีกแล้วอ่ะ
เราอย่ารีบสิเธอพี่พีจะชมธรรมชาติไม่ใช่หรอ
ใช่ชมอยู่
นี่ถึงยังสถานีนะถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วจบแล้ว
ปั่น ปั่นกลับไปอีกรอบไหม
โอ้ my god จุด เสร็จแล้วเนี่ยเสียงมันดังแปลกๆจริงๆลงเถอะ
โซ่มันหลุดมั้ง
ระวังโซ่หลุดค่ะ วิเบรกเบรกเบรก
เร็วไป